ดาวอาทิตย์มีการขยับย้ายในวันที่ 14 มกราคมนะคะ ในรอบนี้ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนใดของชาวพิจิกและชาวพฤษภไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดที่เป็นชาวพิจิกรับฟังต่อจากนี้ได้เลย ส่วนชาวพฤษภรับฟังได้ในช่วงนาทีที่ 5.30 เป็นต้นไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ติดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเวลาอัปเดตดวงดาวนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวโคจรรายเดือนสำหรับชาวพิจิกนะคะ จะเป็นตัวแทนเรื่องราวของเจ้าเรือนกัมมะนะคะ ก็คือความหมายเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะคะ ในวันที่ 14 มกราคมถึง 13 กุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าไปอยู่ในภพเรือนเพื่อนสังคมแวดวง ส่งผลให้ชาวพิจิกนะคะ เรื่องหน้าที่การงานในช่วงตั้งแต่ 14 มกราคมไปก็จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องงานกลุ่มงานทีมมากเป็นพิเศษนะคะ ชีวิตกิจวัตรอาจจะเกี่ยวข้องกับพี่น้องนะ หรือว่าการอยู่ร่วมกับหมู่เพื่อนสังคมมากขึ้นนะ เนื่องจากอาจเป็นช่วงที่เรื่องการงานเรื่องความรับผิดชอบชีวิตประจำวันเข้าไปสู่เรื่องราวของสังคมมากขึ้นนะคะ ดาวอาทิตย์ยังเป็นตัวแทนเรื่องเกี่ยวข้องกับยศศักดิ์ตำแหน่งได้ ดังนั้นชาวพิจิกนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีลักษณะการได้มอบหมาย เป็นผู้นำก็ได้นะคะ หรือเป็นเจ้าโปรเจกต์เจ้าโครงการนะคะ หรือมีลักษณะการมอบหมายทางการงานที่อาจต้องรับผิดชอบคนอื่นๆด้วยนะ ช่วงนี้ก็ถือว่าชาวพิจิกอาจจะเป็นจังหวะเปลี่ยนตำแหน่งเลื่อนขั้นหรือเข้าไปสู่จุดที่สถานะทางชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะคะ ดาวอาทิตย์ยังเป็นตัวแทนเรื่องราวทางสังคมที่เป็นทางการก็ได้ ช่วงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่อง การติดต่อสื่อสารทางการงานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรหรือแวดวงที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ สัมพันธ์กับคนมียศศักดิ์ตำแหน่งในเชิงเรื่องติดต่อประสานงานการติดต่อต่างๆได้ เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวพุธนะคะ ก็คือดาวการสื่อสารยังคงอยู่ในภพเรือนการเงินของชาวพิจิก ดังนั้นเป็นเรื่องราวในช่วงนี้ที่ชาวพิจิกจะติดต่อสัมพันธ์สื่อสารเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากจำนวนเยอะนะคะ ก็จะส่งผลกับเรื่องเงินทองรายรับและผลประโยชน์ได้สำหรับดาวอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในภพเรือนของ ดาวเสาร์นะ ถือว่าเป็นคู่ธาตุไฟนะคะ เป็นช่วงที่เรื่อง connection ก็อาจจะคืบหน้าก้าวหน้านะคะ มีเรื่องการเข้าสู่แวดวงใหม่ๆได้นะ อันนำมาซึ่งเรื่องการเงินการทองที่แปลกใหม่นะ หรือช่องทางหาเงินหารายได้เพิ่มเติมนะ เนื่องจากเราได้เข้าสู่หมู่เพื่อนสังคมใหม่ๆนะคะ ดาวอาทิตย์จะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนศุภะนะคะ ช่วงนี้ก็มีลักษณะเดินทางได้ด้วยนะ บางท่านจะมีเหตุธุระปะปังมากขึ้นนะคะ เนื่องด้วยเดินทางติดต่อเที่ยวไปเที่ยวมานะคะ การเดินทางเพื่อท่องเที่ยวนะ หรือเป็นการเดินทางเพื่อ พบเห็นวิวทิวทัศน์แปลกใหม่ ส่งผลในเชิงพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวพิจิกนะคะ ดาวลาภผลช่วงนี้ก็คือดาวพุธยังคงอยู่ในภพเรือนการเงินอยู่นะคะ ส่งผลดีกับเรื่องลาภผลทางการเงินนะ ดังนั้นเมื่อดาวอาทิตย์โคจรย้ายก่อนนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาโดยประมาณ 1 เดือนนะที่เรื่องเงินทองของชาวพิจิก มักจะต้องสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนอื่นนะคะอย่างที่บอกเป็นงานกลุ่มงานทีมได้ การทำงานแบบต่างเกื้อกูลกันนะคะ หรือว่า การทำงานในเชิงพึ่งพาอาศัยช่วงนี้จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพี่น้องในบ้านในครัวเรือนได้นะคะสำหรับดาวพระเกตช่วงนี้กระตุ้นภพเรือนวินาศของชาวพิจิกนะเป็นช่วงที่เรื่องราวการคบหาก็อาจจะเป็นเชิงทางไกลได้นะคะการติดต่อประสานงานกับคนไกลนะช่วงนี้จะมีความโดดเด่นไม่ว่าจะเดินทางไปเองหรือว่าจะติดต่อในเชิงต่างชาติต่างภาษานะคะไปกระตุ้นเรื่องราวในเชิงปัญหาอุปสรรคได้เหมือนกันเนื่องจากดาวพระเกตนะคะก็เข้าสู่ภพเรือนที่กึ่งดีกึ่งเสียดังนั้นช่วงนี้ บางอย่างก็จำเป็นที่จะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะบางอย่างเกิดความเปลี่ยนแปลงปุบปับฉับพลันได้เนื่องจากดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะคะกำลังโคจรถอยหลังไปเข้าภพเรือนเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะดังนั้นช่วงนี้หลายสิ่งรอบตัวก็จะมีลักษณะปรับตัวมากนะคะ เรื่องราวทางการปรับการงานการค้าก็อาจจะมีมากขึ้นในช่วงนี้ได้ รวมไปถึงนะคะเรื่องการเปลี่ยนแปลงแวดวงสังคมช่วงนี้ก็มีเข้ามาได้นะเนื่องจากดาวการงานไปอยู่ในเรื่องกลุ่มสังคมนะคะแต่ดาวหลายดวงก็กระตุ้นเรื่องความเปลี่ยนแปลงดังนั้นการเปลี่ยนแปลงเชิงเพื่อนร่วมงานนะคะเรื่องสังคมเรื่องคนรอบตัวก็มีเข้ามาได้ด้วยเช่นกันสำหรับดาวประจำตัวของชาวพิจิกนะคะถือว่าจะโคจรผิดปกติอยู่ในช่วงนี้ก็คือถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะคะ เรื่องราวการจบลงนะคะเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงต่างๆมีมาเยือนนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง จบสัญญาจบวาระนะคะสิ่งใดที่ไปต่อไม่ได้หรือว่ามีเหตุให้เกิดการตัดสินใจมีทางเลือกนะคะช่วงนี้ก็จะมีลักษณะนี้เข้ามาได้เป็นความหมายเชิงการจบปัญหาต่างๆได้ช่วงนี้อาจจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราวการจบปัญหานะคะหรือว่าจ่ายเงินเพื่อเคลียร์ภาระหนี้สินบางอย่างนะเรียกว่ามันเป็นทั้งเชิงเรื่องการจบลงในเชิงเปลี่ยนแปลงและการจบลงในเชิงบวกได้นะคะในช่วงนี้นะคะเรื่องโชคลาภของชาวพิจิกอาจมาจากเรื่องคำพูดวาทศิลป์การสื่อสารทุกรูปแบบนะคะมาเป็นเงินเป็นทองนะคะในขณะเดียวกันเรื่องโชคลาภทางการเงินหรือว่าโชคดีโชคเฮงโอกาสที่รอคอยอยู่นะก็จะดีขึ้นในช่วงประมาณวันที่ 28 มกราคมไปนะคะที่ดาวศุกร์ของชาวพิจิกจะโคจรเป็นมหาอุดนั้นดวงชะตาชาวพิจิกนะคะก็จะพลิกดีขึ้นนะกับเรื่องลาภผลการเงินสิ่งที่รอคอยนะคะโอกาสในการริเริ่มสิ่งใหม่ในชีวิตมีมาได้นะในช่วงท้ายๆเดือนนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สำหรับชาวพฤษภนะคะดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนภพเรือนพันธุนะคะจะโคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะเป็นภพเรือนความหมายเชิงบวกนะช่วงนี้ชาวพฤษภนะคะจะก่อเกิดเรื่องความก้าวหน้าบางอย่างในบ้านในครัวเรือนในเชิงสินทรัพย์นะคะเนื่องจากภพเรือนสุภะมันก็คือความก้าวหน้านะเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องความเติบโตต่างๆนะคะจึงถือว่าช่วงนี้ชาวพฤษภก็โดดเด่นนะกับเรื่องราวทางครอบครัวครัวเรือนสินทรัพย์นะคะดาวอาทิตย์เป็นดาวเรื่องเกี่ยวกับข้าวของราคาสูงราคาแพงนะหรือของมียี่ห้อต่างๆนะหรือว่าอะไรที่เป็นเชิงข้าวของที่เราอยากได้อยากมีนะคะช่วงนี้เป็นไปได้ที่ชาวพฤษภก็จะหามาครอบครองนะหรือใช้เงินจับจ่ายใช้สอยไปกับเรื่องราวทางสินทรัพย์ต่างๆหรือแม้แต่ข้าวของเอามาใช้ในบ้านในครัวเรือนนะคะมีข่าวดีบางอย่างเกิดขึ้นในบ้านในครัวเรือนนะเช่นบางทีเป็นการ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคนในครอบครัวนะคะการประกาศเกียรติคุณรางวัลต่างๆนะมาถึงเรื่องของบุตรบริวารของชาวพฤษภนะหรือมีข่าวดีบางประการที่ทำให้ชาวพฤษภรู้สึกชุ่มชื่นหัวใจนะคะเป็นช่วงรอยต่อของความเปลี่ยนแปลงของชาวพฤษภได้นะคะเนื่องจากดาวพุธเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะคะเข้าสู่ภพเรือนมรณะนะก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะรวมถึงดาวอาทิตย์ก็เข้าสู่ภพเรือนสุภะซึ่งก็เป็นความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นดังนั้นช่วงนี้นะคะชาวพฤษภก็อาจจะมีลักษณะการใช้จ่ายเงินเพื่อเปลี่ยนแปลงต่างๆรอบตัวนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนาคตลูกหลานบริวารนะคะการย้ายบ้านย้ายช่องหรือได้ข้าวของราคาสูงราคาแพงของชิ้นใหญ่นะส่งผลให้เรื่องราวทางชีวิตขยับดีขึ้นได้นะคะ เป็นช่วงที่ชีวิตเข้าสู่จุดของการเดินทางบ่อยได้ด้วยเนื่องจาก ดาวพุธนะคะก็คือเรื่องราวของการ ก่อเกิดสิ่งใหม่นะคะเข้าสู่ภพเรือนเรื่องมรณะก็คือการมีโปรเจกต์โครงการการก่อเกิดความหวังลู่ทางใหม่ๆนะคะมาพร้อมกับเรื่องการเดินทางก็ได้หรือว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มักจะได้ไปยังสถานที่วิวทิวทัศน์สวยงามแปลกตานะส่งผลในเชิงการพักผ่อนหย่อนใจของชาวพฤษภได้อย่างไรก็ตามนะคะดาวศุกร์ดาวประจำตัวช่วงนี้ยังคงอยู่ร่วมกับดาวคู่ศัตรูในภพเรือนการงานนะคะ เรื่องของภารกิจแบกรับบางทีก็จะมีปะปนอยู่นะเช่นเราต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำนะคะหรือว่าการทำงานใดๆในช่วงนี้บางทีก็ต้องผลักดันตัวเองให้กำลังใจตัวเองมากขึ้นนะเนื่องจากภาระต่างๆที่รับผิดชอบอยู่ก็เต็มไม้เต็มมือนะคะรวมทั้งบางอย่างจะได้หยิบจับรับงานที่มีเงินดีนะแต่บางทีก็อาจจะไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยชอบนะคะหรือว่าเรื่องราวทางผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเจ้านายผู้บริหารคนศักดิ์สูงกว่าช่วงนี้ก็อาจจะมี เรื่องของการมอบหมายงานแปลกๆยากๆให้นะหรือเรื่องกฎระเบียบรอบตัวก็ค่อนข้างหยุมหยิมนะคะหรือมีกฎระเบียบใหม่ๆออกมาส่งผลให้การทำงานก็พลิกแพลงดัดแปลงค่อนข้างมากประกอบกับดาวพระเกตุกระตุ้นภพเรือนอริอยู่ช่วงนี้นะคะถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่ชาวพฤษภมีโอกาสดีๆมีข่าวดีมีสินทรัพย์งอกเงยในขณะเดียวกันปัญหาต่างๆก็มักจะมีเข้ามาให้แก้ไขปรับตัวอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะหน้าที่การงานความรับผิดชอบนะคะสำหรับช่วง 14 มกราคมถึง 13 กุมภาพันธ์นะคะก็ถือเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ส่งผลดีกับเรื่องราวความเติบโตก้าวหน้าของชาวพฤษภนะโดยเฉพาะเรื่องสินทรัพย์บ้านช่องครอบครัวนะคะเรื่องการเดินทางนะช่วงนี้ก็จะโดดเด่นกับเรื่องทางไกลต่างชาติต่างภาษาได้ในขณะเดียวกันดาวที่กำลังโคจรถอยหลังนะคะก็คือดาวอังคารอาจจะโคจรถอยหลังไปเข้าเรือนการเงินของชาวพฤษภจะมีลักษณะการได้เงินทางไกลได้เงินแปลกๆนะคะหรือว่าเงินทองในแบบลับๆนะซึ่งเป็นเรื่องเฉพาะตัวเรื่องที่รู้ส่วนตัวนะคะเงินจากเรื่องของการทำงานออนไลน์ช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นนะรวมทั้ง การก่อเกิดเงินทองในเชิงกู้ยืมนะคะ เครดิตวงเงินเงินเอามาหมุนเวียนจากผู้สนับสนุนที่ไม่ออกหน้าออกตาหรือมีคนสนับสนุนทางการเงินให้กับชาวพฤษภได้นะคะ อย่างไรก็ตามดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ ไปอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนมรณะช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายประเภทค่าปรับนะคะ การถูกเก็บย้อนหลังนะหรืออะไรที่เป็นเชิงแก้ไขปัญหาในอดีต ช่วงนี้ย้อนกลับมาให้เราต้องไปจัดแจงแก้ไขทางการเงินนะคะ เป็นช่วงที่ใครมีคู่ครองนะคะ ก็อาจใช้จ่ายไปกับเรื่องทางคู่ครองได้ เช่นรายจ่ายก็มักจะมาจากเรื่องคู่ของเรานะคะ เป็นช่วงที่การคบหาของชาวพฤษภนะคะ ก็อาจจะวกวนสับสนได้นะในเชิงความรักความสัมพันธ์นะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวปัตตนินะคะ ก็คือเรื่องคู่ครองเรื่องความรักโคจรผันผวนนะคะ ดังนั้นช่วงรักๆเลิกๆนะ หรือว่าการคบหาไม่ชัดเจน การไปไปมามา return กับคนรักเก่านะคะ หรืออะไรที่เป็นเชิงยังไม่ชัดเจนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์สามารถเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ได้ด้วยนะคะ สำหรับชาวพฤษภนะคะ ดวงดาวจะขยับย้ายในช่วงท้ายเดือนโดยเฉพาะดาวศุกร์นะคะ ที่โคจรเป็นมหาอุดในภพลาภะนะคะ ถือว่าดวงชะตาจะดีขึ้นในทุกๆส่วนนะ เนื่องจากดาวประจำตัวจะมีกำลังสูงสุดในรอบปีแถมไปอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะ โดยในช่วง 28 มกราคมไปนะคะ ชาวพฤษภจะมีดาวประจำตัวที่มีกำลังแรงนะ ถือว่าเรื่องราวทางเสน่ห์นิยมนะคะ เรื่องราวทางการงานรวมไปถึงเรื่องเงินทองต่างๆ ก็จะดึงดูดเข้ามาเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นนะคะ ชาวพฤษภที่รอคอยโอกาสใหม่ๆ รอคอยคำตอบนะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงทางการงานแล้วหาสิ่งใหม่อยู่นะคะ ดวงดาวจะส่งผลดีกับชาวพฤษภอย่างโดดเด่นนะ โดยเริ่มตั้งแต่ 28 มกราคมไปนะคะ ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวพฤษภนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ